ปาร์ตี้สิเอาลิลลี่ไปลอยแพแล้ว
ไปบ่ได้แล้ว มา จักหน่อย จักหน่อย อึ๊บ อย่า เฮ้ย ลิลลี่นำเขาเรือ ก็อยู่ดีลิลลี่ เอ๊ะ มันกัดไหม จมแล้ว
ปาร์ตี้ปล่อยน้ำใส่บ่อ อ้าว รังแก แกล้งลิลลี่ เออ เจ็บ พออย่าเฮ็ด ลิลลี่มานี่ ถืกผักแม่แล้วนะ
มดแดงกัดเลย โอ้โห มดแดง เป็นแถบเลย
นอนเล่น
ลิลลี่ ลิ มา มา ปล่อยให้ไหลไป
ปาร์ตี้เอาผักอีตู่มาให้แม่แหน่ เอามาไว้พี้ อันที่เป็นกระถางเล็กๆ น้อยๆ นะ เอาถาดนี้ไปใส่ ยกมาเลย
อะไรนะ
เอามาเบิดเลยที่เป็นกระถาง อันที่แม่เพาะพริกไว้ก็เอามาเบิด เอามาไว้พี้ จั่งหดง่าย วาง ไปเอามา ขนมาให้เบิด แต่ที่แม่เพาะพริกไว้หมู่หั้นเอามาเบิดเลย เพราะน้ำในบ่อมีแล้ว มัน <coughs> สิได้หดง่าย สิได้ตักเอาน้ำจากนี่ขึ้นมาหด
เอาเกลือนี่ห่อ
เออ มาเบิดเลย อย่าเฮ็ดคว่ำอีกทีหนึ่งเด้อ สิให้น้ำเต็มอันนี้สิก่อน แล้วให้ขี้ดินซุ่ม แล้วแม่สิได้ปลูก ยังอันเล็กๆ น้อยๆ หั่นก็เอามาเบิดเลย
มันมีเวียง
มีแน่ แม่เพาะพริกมันกำลังแตกขึ้น มันกำลังขึ้นน้อยๆ เอาจุ่มลงน้ำอันนั้นเลย แล้วจั่งเอาขึ้นตั้ง เออ เอาน้ำเข้าในจอกเลย แม่เจาะก้นอยู่ นะ เข้าไปนอนนั่นติบัดนี้ เหยียบต้นพริกแม่ เจ็บขาเลย ที่ปาร์ตี้เฮ็ดนะ
แค่พริก
อย่าเฮ็ดใส่มันเด้ มันแฮ่งตัวน้อยตัวย่อย
เหยียบกล้วยหมด เหยียบกล้วยหมด
ลงเลย ลุยน้ำเลย
ต้องไปวัดน้ำ คือว่าน้ำแดงเลย
พอเปิดน้ำใส่ บ่ฮู้ว่ามดมาแต่ไสเนาะติ
ใต้ดิน
คือบ่เห็นมีขวยมีหยังมัน บัดเปิดน้ำใส่บัดไหลหลุดๆ ขึ้นมาจากขี้ดิน
น้ำตื้นขนาดนี้ ประมาณทำเพียงดินไอ้ โอ้ ตีนไอ้ บ่ลึกแฮง นี่ประมาณนี้ แต่ว่า ลึกไป
แม่นแล้ว เป็นผักหม่องนะ ไปคนมาให้เบิดเลย
หมูแดงมันแห้งไง
ปีนขึ้นทางพุ้นแหละ แล้วก็ลงทางพุ้นแหละ มีน้ำในห้องอันนี้แล้ว ก็สิได้วิทย์น้ำจากนี่ละขึ้นฮดอ้อยที่ฝังลำอ้อยไว้ในนั้น น้ำก็เป็นน้ำบาดาลเนาะค่ะ เปิดน้ำบาดาลใส่ น้ำบ่อบาดาลและใช้ได
น้ำใต้ดิน
ใช้ไฟฟ้า บ่แม่นโซลาร์เซลล์ เอามาไว้นำกันพี้
ที่ภูเขา
แล้วเอาถางพริก เอาถาด อันเบี้ยพริกนี่ไปลงพร้อม มันแห้งเกินไป <laughs> พริกแม่ลอยออกเบิดเด้
เนี่ย
เอาวิทย์น้ำใส่ให้มันทั่วละแม่ น้ำเฮาบ่ทั่ว เอาขึ้น ยับขึ้นมาพี้ อันนี้มันซุ่มอยู่กะอย่ามัน เชิญชมนะ คนมาเบิดเลยเด้อ